สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ Forex Forex คืออะไร มีวิธีการลงทุนทำกำไรแบบไหน วันนี้ทุกท่านจะได้รู้แน่นอนค่ะ Forex นะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนหรือลงทุนในเงินตราต่างประเทศค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ อาจจะเคยได้ยินคุ้นหูว่า FX หรือ Forex นะคะ ชื่อเต็มเขาคือ Foreign Exchange Market ค่ะ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นคู่ๆ ตามสกุลเงินประเทศนั้นๆนั่นเองค่ะ ตลาด Forex นะคะทำกำไรได้ถึง 2 ทาง ทั้งขาขึ้นและขาลง ซึ่งต่างจากหุ้นไทย ซึ่งทำกำไรได้เพียงแค่ขาเดียวนะคะ และตลาด Forex นะคะ สามารถเทรดทำกำไรได้ถึง 24 ชั่วโมง แต่ไม่ต้องเข้าหน้าจอทั้งคืนนะคะ เพราะว่านั่นเป็นวิธีการที่ผิดมากเลยค่ะ แน่ อยากรู้แล้วละสิว่าควรเข้าเทรดเวลาไหน ต้องมาเรียนนะคะ ขายของนิดนึง เรามาดูพีระมิดความเสี่ยงในด้านการลงทุนกันนะคะ ว่า Forex อยู่ในความเสี่ยงระดับไหน ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดนะคะ นั่นก็คือการฝากเงินกับธนาคารนั่นเองค่ะ คุณจะรอรับดอกเบี้ยที่ประมาณ 1-2% ต่อปีค่ะ หรือขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น อัตราดอกเบี้ยเงินฝากของแต่ละแบงก์ ซึ่งเราไม่สามารถ fix rate ได้นะคะ ลองไปค้นหาข้อมูลกันดูค่ะ ขยับขึ้นมาอีกหน่อยก็คือการซื้อมาขายไป หรือการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ นั่นก็คือการลงทุนสต็อกสินค้า เพื่อขายปลีกและหากำไรส่วนต่าง แต่ธุรกิจแบบนี้ต้องมีเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเป็นการเก็งกำไรระยะยาว ต้องรอปัจจัยหลายอย่าง และใช้เงินทุนค่อนข้างสูง เหมาะสำหรับผู้ที่มีเงินลงทุนและมีเงินเก็บค่ะ ต่อไปคือการลงทุนในหุ้น ซึ่งตลาดหุ้นนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยไปร่วมลงทุนเป็นหุ้นส่วนของธุรกิจนั้นๆ ซึ่งการลงทุนตลาดนี้นะคะ ก็คือซื้อตอนหุ้นถูกและขายตอนหุ้นราคาแพงค่ะ ทั้งนี้นะคะ ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ในธุรกิจที่เราซื้อหุ้นนั้นไว้ด้วยค่ะ และก็มาถึงจุดสุดยอดของพีระมิดการลงทุนนะคะ นั่นก็คือตลาด Forex หรือ Foreign Exchange Market ค่ะ ตลาด Forex นี้นะคะ มีความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ แต่ผลตอบแทนก็สูงเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้าทำกำไรในตลาดนี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณมีความรู้และวิธีการบริหารเงินที่ดี รวมถึงจิตใจ เพราะตลาด Forex นะคะ มีความผันผวนมาก ๆ ทั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับปัจจัยเศรษฐกิจของโลก และค่าเงินของสกุลเงินนั้น ๆ ที่เราเลือกเทรดค่ะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตลาดนี้มีวิธีการทำเงินอย่างไร ตลาด Forex นะคะ สามารถทำกำไรได้ถึง 2 ช่องทางนะคะ ทั้งตลาดขาขึ้นและก็ตลาดขาลง เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วนะคะ คุณมีโอกาสถึง 50-50 ถ้าคนไม่ทราบจะคิดว่านี่เป็นการพนันแน่เลยเนาะ ไม่ค่ะ อยู่ที่เราเลือกว่าเราอยากเป็นนักพนันหรือนักลงทุน ถ้าคุณอยากเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจของโลก ถ้าอยากเก่งกว่านั้นง่ายๆ มาเรียนกับเราสิคะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าใครที่สามารถลงทุนตลาด Forex ได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
1. ธนาคารกลาง 2. ธนาคารพาณิชย์ 3. ธนาคารเพื่อการลงทุน 4. โบรกเกอร์ 5. กองทุน 6. องค์กรระหว่างประเทศ 7. นักเก็งกำไรรายใหญ่ 8. บริษัทพาณิชย์ที่นำเข้าและส่งออก 9. บริษัทประกันภัย และ 10. บุคคลทั่วไปหรือคุณนั่นเองค่ะ
และนี่นะคะเป็นเพียงความรู้เบื้องต้นในตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงิน การลงทุนมีความเสี่ยง เรียนรู้ก่อน เข้าใจก่อน เพื่อลดความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ และท้ายนี้นะคะ โค้ชกิฟอยากจะฝากบอกว่าตลาด Forex มีความเสี่ยงสูง อย่าเพิ่งเชื่อใคร ถ้าเขาบอกคุณว่าตลาดนี้ลงทุนง่ายหรือยาก ถ้ามีคนชวนคุณไปเทรดหรือฝากระดมทุน หรือใช้เครื่องมือ AI หรือตัววิเคราะห์ต่างๆ ที่ทำให้ผลตอบแทนได้ถึง 100-200% ก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อค่ะ ถ้าคุณอยากลงทุนในตลาด Forex คุณควรมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และถ้าเป็นไปได้นะคะ แนะนำว่าควรมีผู้เชี่ยวชาญหรือนักลงทุนที่เทรดทำกำไรได้จริง และประสบความสำเร็จที่พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้แก่คุณจะดีมากเลยค่ะ นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของกิฟต์เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ และท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิฟต์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ